แสงอาทิตย์อัสดงทาบทับถนนสีทองหญิงสาวย่อตัวลงยื่นมืออย่างอ่อนโยน ลูกสุนัขลังเลก่อนเอื้อมสัมผัสเธอครั้งแรก ความอบอุ่นเริ่มต้นขึ้นในค่ำวันนั้น ลูกสุนัขมองเธอด้วยความลังเลมันสูดกลิ่นหอมของอาหารก่อนจะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ มันก้มลงดมอีกครั้งก่อนจะกินอาหารที่เธอให้หญิงสาวยิ้มออกมาในที่สุด มันก็เริ่มไว้ใจเธอ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างกระทบลงบนโต๊ะไม้เก่าแก่กลิ่นอาหารลอยคลุ้งในอากาศลูกสุนัขตัวน้อยปีนขึ้นโต๊ะอย่างซุกซน จมูกเล็กๆของมันขยับฟุดฟิตก่อนจะก้มลงดมอาหารในชามอย่างระแวดระวัง แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องประกายทั่วสนามหญิงสาวยิ้มอ่อนโยนยื่นลูกบอลให้ลูกสุนัขตัวเล็กมัน จ้องด้วยความสงสัยก่อนยื่นจมูกดม และก้าวเข้ามาใกล้หญิงสาวหัวเราะเบาๆ แสงอุ่นยามเย็นส่องผ่านหน้าต่างหญิงสาวกอดลูกสุนัขแนบอกลูบขนนุ่มของมันเบาๆเจ้าตัวน้อยซุกตัวอย่างวางใจดวงตาค่อยๆปรือปิดเธอยิ้มอ่อนโยนดื่มด่ำกับช่วงเวลาสงบสุขนี้แล้วกระชับอ้อมแขนให้แน่นขึ้นราวกับจะส่งความอบอุ่นให้มันฝันดี